เข้ามาสิ
ป้าครับ ได้หรือยังครับ
ไป
คุณดาวประดับทับจักรวาลค่ะ
สวัสดีค่ะจ้ะ
ดิฉันเป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาลนี้ไม่ทราบมารับยาของคุณอะไรคะ
อ๋อดาวประดับทับจักรวาลจ้ะ
คุณป้าพอจะมีเวลาว่างสักห้านาทีไหมคะ
ได้จะว่างจ้ะ
งั้นขอเชิญคุณป้าที่ห้องให้คำปรึกษาด้านการใช้ยาทางด้านนู้นเลยนะคะ
จ้าไปจ้ะ
คุณป้ามาวันนี้เป็นอะไรมาคะ
อ๋อก็มาตามหมอนัดนะจ๊ะ
อ๋อแล้วคุณหมอบอกว่าคุณป้าเป็นอะไรเป็นโรคอะไรมาเหรอคะ
เขาบอกว่าป้าเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
เป็นความดันสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูงแล้วเมื่อปีสามเจ็ดนะหนู
อ๋อ ค่ะ
ป้าเนี่ยเคยแบบแขนขาซ้ายเนี่ยข้างซ้ายอ่อนแรง
อ๋อ
แล้วก็ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเลยแต่ว่าหมอเขาดีนะหมอเขาดีเขาให้ยามา
อืม ค่ะ
หายเลยตอนนี้ก็ดีขึ้นละ
อ่าแล้วคุณป้าใช้ยาอะไรอยู่คะตอนนี้
ยาความดันนะยาไขมันแล้วก็ยากันเลือดแข็ง
ค่ะ อืมคุณป้าแพ้ยาอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่จ้ะไม่แพ้
อ่าคุณป้าได้ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เคยเคยเคยแต่ว่าเลิกแล้วเลิกเป็นสิบปีละ
อืมดีแล้วค่ะคุณป้าแล้วคุณป้าได้ทานพวกสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่นะไม่เลยไม่ได้ไม่ได้กินเลย
อืมค่ะคือวันนี้ที่คุณป้ามาใช่ไหมคะผลแลบค่า ไอ เอ็น อาร์ ของคุณป้าค่ะเพิ่มสูงขึ้นไม่ทราบว่าคุณป้าไปทานยาที่นอกเหนือจากที่หมอสั่งมาหรือเปล่าคะหรือว่าไปทำอะไรมา
อืมเมื่อสองอาทิตย์ก่อนป้าปวดขา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปหาหมอคลินิกแถวบ้านแล้วหมอเขาก็ฉีดยามาให้ป้า
อ๋อ อ๋อปวดเข่าเหรอคะคุณป้าอ๋อ
แล้วเขาก็ให้ ใช่ปวดเข่าจ้ะแล้วเขาก็ให้ยาแก้ปวดป้ามาเอ่อเป็นเม็ดเล็กๆสีชมพูอ่ะให้กินหลังอาหารทันที
ค่ะ อ๋อคุณป้ากินหลังอาหารทันทีอะค่ะ
จ้ะ ใช่แล้ว
กินวันละกี่ครั้งอะคะคุณป้า
กินวันละเช้ากลางวันเย็นนะจ๊ะหลังอาหาร
อ๋อ
จ้ะ
คือยาตัวนี้นะคะที่คุณป้าได้รับเนี่ยเป็นยาไอบูโปรเฟนค่ะเป็นยาแก้อักเสบเนาะมันก็จะไปมีผลต่อยา Warfarin ที่คุณป้าใช้อยู่นะคะก็จะแบบไปเพิ่มความเสี่ยงในการทำให้เลือดออกมากขึ้นนะคะคุณป้าควรจะหยุดยาตัวนี้เนาะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณหมอเนี่ยได้จ่ายยา Warfarin ให้คุณป้านะคะคุณป้าเคยใช้อยู่แล้วเนาะ
เคยจะเคย
คุณป้าพอจะทราบไหมคะว่ายานี้ทานยังไง
อ๋อก็กินทุกวันนะตอนเช้า
ค่ะ
จ้ะวันละครึ่งเม็ด
แล้ว อืมคุณป้ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาตัวนี้บ้างไหมคะ
อ๋อก็มีบางทีนะป้าทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วป้าก็ลืมกินมันนึกขึ้นได้ก็เออเลยเวลาไปแล้วแล้วป้าจะทำยังไงอะหนู
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อถ้าในกรณีที่คุณป้าลืมทานยานะคะก็ให้ทานทันทีที่นึกขึ้นได้ค่ะแต่ว่าถ้าเลยไปแล้วประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้ให้คุณป้าทานมื้อถัดไปได้เลยค่ะไม่ต้องเพิ่มขนาดยา
อืมจ้ะ
แล้วข้อควรระวังการปฏิบัติตัวอย่างนี้คุณป้าป้าพอจะทราบบ้างไหมคะ
อ๋อหมอเขาบอกนะว่าให้ป้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้ห้ามไม่ให้กินผักใบเขียว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้กินตับอื้อหือเซ็งป้าชอบกินตับ
โอ้ นั่น
อดกินเลยทำไมถึงห้ามกินนะหนู
อ๋อที่จริงก็คือไม่ได้ห้ามหรอกนะคะแต่ว่าควรทานในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปค่ะเพราะว่าพวกตับพวกผักใบเขียวเนี่ยนะคะก็จะมีวิตามินเคค่ะก็จะไปลดฤทธิ์ของยา Warfarin ของคุณป้าเนาะก็ทำให้ยาเนี่ยไม่ได้ผลการรักษาก็จะไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณป้ามีแบบจ้ำเลือดมีเลือดออกผิดปกติเนาะอย่างเช่นที่ตาที่เอ่อมีเลือดกำเดาไหลมีเสลดเป็นเลือดหรือว่าถ่ายอุจจาระปัสสาวะเป็นเลือดเงี้ยค่ะหรือมีอาการปวดโดยไม่ทราบสาเหตุอย่างเช่นพวกปวดท้องปวดหัวอย่างเงี้ยนะคะก็ให้คุณป้ารีบมาพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ
อุ้ย น่ากลัวหนูห้ามนู่นห้ามนี่แล้วมันจะเกิดอย่างนี้กับป้าไหมเนี่ยป้าไม่กินแล้วบอ
เออ เออ
ยามอันตรายไหมอ่ะไม่กินแล้วนะไม่กิน
คุณป้าไม่เป็นไร คุณป้าไม่เป็นไรคือถ้ายาตัวนี้นะถ้าสมมติคุณป้าไม่กินใช่ไหมคะก็จะแบบ ก็จะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะถ้าสมมติไปที่หัวใจอย่างเงี้ยหัวใจคุณป้าก็จะทำงานหนักขึ้นก็จะเกิดภาวะหัวใจวายได้ถ้าไปที่สมองก็จะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกเพราะฉะนั้นยาตัวเนี้ยมีประโยชน์มากกว่ามีโทษนะคะถ้าคุณป้าปฏิบัติตัวเป็นประจำสม่ำเสมอมันก็ไม่ยากเกินไปหรอกค่ะ
อืมจ้ะจ้ะได้กินก็กินเนาะ
แล้วถ้าสมมติคุณป้าไป รับการรักษาที่อื่นใช่ไหมคะก็ให้อย่าลืมคุณป้าก็อย่าลืมบอกหมออย่าลืมบอกเภสัชด้วยนะคะว่า คุณป้าใช้ยาตัวนี้อยู่เนาะ
จ้ะจ้ะ
เอางี้ดีกว่าเรามาทวนดีกว่าว่าคุณป้าจำได้หรือเปล่านะคะ ยาตัวนี้ทานยังไงเอ่ย
ก็กินทุกเช้าวันละครึ่งเม็ด
ค่ะ
อืมทุกวันจ้ะ
แล้วถ้าสมมติคุณป้าลืมทานยาล่ะคะ
ก็ให้กินทันทีที่นึกได้แล้วก็แต่ถ้าเกิดมันเลยไปวันหนึ่งแล้วเนี่ยก็กินมื้อถัดไปเลยไม่ต้องเพิ่มขนาด
แล้วสุดท้ายแล้วถ้าสมมติคุณป้ามีข้อ ถ้ามีข้อควรระวังมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ห้ามกินให้ห้ามกินพวกผักใบเขียวพวกตับพวกอะไรอย่างนี้อืม
เอ่อแล้วก็คุณป้าอย่าลืมมาตามที่หมอนัดทุกครั้งนะคะ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากค่ะคุณป้า
จ้า
ดีค่ะ
ดีจ้า
คุณดาวประดับทับจักรวาลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเภสัชกรประจำโรงพยาบาลนี้นะคะ ไม่ทราบว่ามารับยาของคุณอะไรคะ
อ๋อดาวประดับทับจักรวาลจ้า
ไม่ทราบว่าคุณป้าพอจะมีเวลาสักห้านาทีไหมคะ
อ๋อจ้ามีจ้า
คือจะขอเชิญไปที่ห้องให้คำแนะนำการใช้ยาทางนู้นหน่อยนะคะ
อ๋อได้จ้า
สวัสดีค่ะป้าเป็นอะไรมาล่ะ
อ๋อหมอเขาบอกว่าป้าเป็นโรคหัวใจเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเสื้อป้านี่เต้นพึบพึบพึบเลยนะหัวใจมันเต้นแรงไง
ถือสั่นหรือเปล่า เอาต่อค่ะ
แล้วก็เป็นไขมันสูงนะแล้วก็เป็นความดันสูงอืม
อืมว่าจะเป็นให้หมดเลยไหมคะโรคอะโรคนะคะป้าไม่ใช่สแตมเซเว่นสะสมแลกเก้าอี้โดเรมอนนะไม่ได้นะคะป้า
ฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นหรอกนะหนูนะแต่มันจะทำยังไงได้มันจะเป็นก็ต้องเป็นนะหนู
อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะแล้วป้าได้ยาอะไรมากินบ้างอะคะตอนเนี้ย
ก็มียาความดันยาไขมันแล้วก็ยากันเลือดแข็ง
อืม จากผลแลบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าค่า ไอ เอ็น อาร์ ของป้าเนี่ยมันสูงขึ้นป้าไปกินอะไรมาหรือเปล่าคะไปทำอะไรมาไหม
เปล่านี่ฉันไม่ทำอะไร
อ้าวแล้วยาอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ได้ไปกินมาเลยเหรอทำไมมันสูงอะ
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อนฉันปวดขาก็เลยไปหาหมอหมอเขาฉีดยาให้เขาก็ให้ยามาเม็ดสีชมพูเล็กๆอ่ะ
อ๋อ ว่าแล้วไงว่าแล้วไงไอบูโพรเฟนป้ารู้จักไหม มันน่ะจะเกิด drug interaction กับยาวาฟารินที่คุณหมอจ่ายให้ป้าอยู่เนี่ยค่า ไอ เอ็น อาร์ ป้าก็เลยสูงขึ้นไง เนี่ยเลิกเลยนะหยุดกินเลยเอาไปทิ้งเลยป่ะ เข้าใจไหมอืมแล้วเนี่ยแล้ววันเนี้ยหมอก็จ่ายยาตัวเดิมให้ป้า Warfarin นั่นแหละป้าก็กินแบบเธอแบบเดิมนั่นแหละป้าก็กินได้อยู่แล้ว โอเคนะ
กิน
ข้อควรระวงระวังอะไรอย่างเงี้ยพวกถ้าป้าจะไปกินยาอื่นหรือป้าจะไปผ่าตัดอะไรก็บอกหมอเขาก่อนว่าใช้ยาตัวนี้อยู่ กินตับอะไม่ต้องกินเยอะนะ
อืม อืม
ใจไหมลดลดลงบ้างวิตเคอะมันสูงเดี๋ยวยามจะไม่ได้มันจะไม่ได้ผลแล้วเนี่ยถ้าเกิดป้าเกิดเลือดกำเดาไหลอะไรเงี้ยริ่มเลือดอุดตันเนี่ยก็ไปหาหมอเขาทันที
อืมอืมแล้วแล้วฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยมันอันตรายไหม
โอ้ยป้าก็กินกินไปเหอะหมอเขาก็สั่งมาแล้วโอเคนะ
อ๋อ อ่ะอ่ะ
อ่ะทางออกทางนี้เชิญคนไข้คนถัดไปเลยนะคะ
อ่ะ ขอบใจนะ
I'm a realist. I'm a romantic. I'm an indecisive, I'm an indecisive piece of shit. I'm a realist. I'm a romantic. I am indecisive. I am indecisive, and that's about it. And you dream that's the same thing, that's the same life you lead. I don't agree, and so you drink, don't wanna think, that's 'cause your mind is already made up. I'm a realist, I'm a romantic. I'm an indecisive, I'm an indecisive piece of shit. I admit it, I'm up to my old tricks. Did you see her eyes? I don't know, I tried. She looks surprised. And you dream that's the same thing, that's the same life you lead. I don't agree, and so you drink, don't wanna think, that's 'cause your mind is already made up. And you dream that's the same thing, that's the same life you lead. I don't agree, and so you drink, you don't wanna think, that's 'cause your mind is already made up. No, I know that it's only a matter of time before you know it, I'll be leaving town, see it in my eyes that no one will do, no one will ever do. I know that it's only a matter of time before you know it, I'll be leaving town, see it
ว่าแล้วไงไอบูโพรเฟนป้า
ไม่อารมณ์เลยอะ
อ่ะต่อต่อต่อ อ่าสเลดออก สามสอง หนึ่ง
คุณป้าได้รับได้ดื่ม คุณป้าได้ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ๋อเคยนะแต่ว่าเลิกแล้วเลิกมาเป็นสิบปีแล้ว
ไม่ใช่เอาใหม่